มาดูเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับในที่สุดนายอนุทินก็ยอมรับแล้วว่าเป็นคนที่ชวนนายเนวินชิดชอบไปพบไปพูดคุยกับอดีตนายกทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าจริงๆถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะบอกว่าไร้สาระใครเป็นคนให้ข่าวนายอนุทินยังยืนยันด้วยว่าไม่เคยได้ยินวาทกรรมที่บอกว่ามันจบแล้วครับนาย ในที่สุดนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ยอมรับกระแสข่าวนะครับว่าเข้าไปเจอกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บ้านจันทร์ส่องหล้าจริงๆแม้ว่าเมื่อวานนี้จะบอกว่าไร้สาระใครเป็นคนให้ข่าว โดยการไปเนี่ยไปกินข้าวเย็นที่บ้านของอดีตนายกทักษิณตนเป็นคนชวนนายเนวินเองเป็นเรื่องภายใน birthday boy นายทักษิณใจดีให้เสื้อแจ็คเก็ตเป็นของขวัญกับนายเนวินหนึ่งตัว เมื่อนักข่าวถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ตอนนี้กลับมาชื่นมื่นแล้วใช่ไหมนายอนุทินบอกว่าไม่ได้โกรธอะไรกันเรื่องที่บอกว่าโกรธมันจบแล้วครับนายใครก็ไม่รู้ไปพูดตนอยู่มาสิบกว่าปีไม่เคยได้ยินคำนี้